ครับทุกคนตอนนี้ของก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวพี่ชินจะแกะดูนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าพี่ชินจะได้ SSR หรือเปล่านะครับ ทางบริษัทเริ่มทยอยส่งของแล้วก็ เหมือนกับจะปล่อยของออกมาเลยนะครับ หลายพื้นที่ได้ SSR กันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ แล้วก็ทั้ง พวกที่ rare ที่ราคาสูงไม่ว่าจะเป็นทั้งฟันเซลนะครับ แบบชื่อถูกแล้วชื่อผิดนะครับ สายการผลิต จะถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็เลยน่าจะปล่อยของนะครับ
ครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะครับหลังจากที่พี่ชินได้ขนมมาแล้วทั้งหมด เป็น4แพ็คนะครับนะก็สั่งทางออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผลประกอบการวันนี้พี่ชินจะโชคดีได้การ์ด rare หรือเปล่าหรือว่าจะโชคดีไประดับสูงสุดก็คือได้การ์ด SSR นะครับอ่ะ มาเดี๋ยวเราไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะอ่ะลุ้นกันที่บริษัทให้มามันจะมีการ์ดที่6ที่7ที่8อะไรก็ว่ากันไป อันนี้พี่ชินตัดตรงนี้ออกไปเรามาลุ้นแบบสนุกสนุกดีกว่า อ่ะเดี๋ยวให้ดูแพ็คนี้ก่อน เต็มจอเลยนะ มาครับเดี๋ยวเรา ลุ้นกันเลย อ้าวเบจิต้ามี2เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาป๋าเบก่อนนะครับป๋าเบก่อน ก็ตอนนี้ก็มีหลายคนที่พี่ชินเข้าไปดูไลฟ์สดนะก็มีแบบสับขาหลอกนะหน้าประกบกันแทบจะทุกใบเลยแต่ว่าได้เอ็นล้วนก็มีนะครับ โอเคอันนี้2ใบ โอ้อันนี้ ไม่ประกบกันนะครับไม่ประกบกัน อันนี้เป็นรหัสที่พี่ชินเปิดนี้เป็นตัว T หมดเลยนะครับ T23 ชึบโอ้ท่านผู้เฒ่าเต่าครับ ชึบ ลาดิส ครับ พี่ชายโกคู มาต่อกันเลยครับ อันที่2เอา แกยากโคตรตื่นเต้นเลยทุกคน เห็นเขาดูในไลฟ์สดดูในอะไรแล้วโคตรตื่นเต้นเลย โอ้ อันนี้หน้าไม่ประกบกันนะครับ เป็นจีจี้ แล้วก็ คูรูริน อ้าว ต่อไปครับเดี๋ยวเทพเจ้ามังกรเนี่ยเดี๋ยวเปิดที่หลังครับเหมือนมีลางสังหรณ์นะ ว่าเทพเจ้ามังกรจะได้ <laughs> ปลอบใจตัวเองปลอบใจตัวเอง ว่าแล้วก็คูรูรินเลยครับเพราะว่าเปิดไปแล้ว ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ เปิดข้างหลังก่อน เปิดข้างหลังก่อนอุ้ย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  อุ้ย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 เหมือนมีอะไรแวบแวบแวบ แวบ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 อุ้ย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 แข็งแข็งด้วยครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาละเว้ยเอาละครับ ไม่วิบวับก็อันนี้แหละไม่วิบวับก็ SR ละก็ท้องละ โอ้เหมือนจะวิบวับเลยทุกคน โอ้ยไม่ใช่ครับ อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ โอ้ยสับขาหลอกครับ โอ้โหอุตส่าห์ดีใจหมดนึกว่าจะได้วิบวับไม่เลยครับ โอ้เมื่อกี้เหมือนนะ มันสะท้อนแสงไงก็เลยดูเหมือนแบบ R เลยนะ เหมือนวิบวับเหมือนได้วิบวับ นี่แหละครับ ใช่ว่าน่าจะประกบหน้าประกบกันใช่ว่าจะ ได้ R เสมอไปได้แรเสมอไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้เหมือนเห็น อันนี้ด้านหน้าด้าน ประกบกันแล้วไม่น่าจะได้นะ ชึบโอ้ อะไรครับ โอ้โหท่านผู้เฒ่าเต่า พิโกโลแล้วก็โกฮังครับ เอาละครับโกฮังเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับโกฮังครับ โกฮังครับโกฮังครับ อ่ะ มาเถอะมาเถอะ มาเถอะ หลังประกบกันไหม ไม่นะครับไม่นะครับ ไม่นะครับ อ่ะ ชึบอะไรเนี่ย โอ้อันนี้พี่ชินตามหาอยู่ โกฮังแล้วก็บูมาบูมานี่พี่ชินมีเยอะอยู่ โกฮัง อ่ะ พิโกโร่เลยครับพิโกโร่เลย พิโกโร่อ่ะโอเค ลุยต่อ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะเป็นเกลือทั้งหมดเนี่ยไม่เอาแล้วนะ เข็ดแล้วนะ ห่อเดียวก็ไม่ไหวแล้วนะครับแพ็คหนึ่งอ่ะ พี่ชินได้เกลือล้วนๆเลยอ่ะ ปล่อยของเถอะปล่อยของเถอะ อุ้ย อุ้ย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 เหมือนมีวิบวับ อุ้ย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 เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ ดูข้างในซองก่อน ข้างหลังมันเป็นอะไร ข้างหลังมันเป็น อ้าวหน้าประกบกันครับ หน้าประกบกันครับ ประกบกันครับ ขอละขอเป็นทั้งฟันเซลนะ ถ้าได้จะดีเฮ้ย อุ้ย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 วิบวับวิบวับ เอาแล้วครับวิบวับแล้ว เฮ้ยภาพสะเทือนเลยเมื่อกี้ผีหลอก วิบวับแล้ววิบวับแล้วแต่ไม่ใช่ทองนะครับ เหมือนทองครับแต่ไม่ใช่ ตัวหนังสือออกสีดำๆมา โอ้ตัวนี้คนก็ตามหาครับ88 88ครับทุกคน88อ้าวเอาแล้วสิ เอาแล้วครับวิบวับ88มาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเอาซองใส่ก่อน88คือเลขมงคลของคนจีนไงครับ เขาก็เลยแบบตามหากัน กับบูมาทำไมไม่รู้เหมือนกันทำไมคนตามหากัน เพราะว่ามี ไอตัวตามหาดราก้อนบอลหรือเปล่าเนี่ย มีคนตามหากันแต่ว่าตอนนี้พี่ชินได้ตัวนี้ละ แล ถือว่าโอเคครับแพ็คแรกถือว่าโออยู่ถือว่าโออยู่ แต่ก็มีแน่อาจจะแลทั้ง อาจจะได้แล อันนี้ก็ได้เห็น แพ็คหนึ่งอ่ะได้แล2ใบก็มี อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ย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  ถ้ามีหน้าประกบกันนะได้ลุ้นเลย เทพเจ้ามังกรเอ๋ยขอล่ะ บิบบับ2ใบโอ้ถ้าเป็นสีนี้ไม่ใช่นะ อ๋อขอพรเอ็นนะครับ โอ้แล้วก็คูรูรินครับโอเค ขอละขอเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ SR ได้ R 2ใบ นะครับขอให้มีโชคหน่อยเฮ้ย เหมือนจะ มังกรเดี๋ยวนะ ใช่ไหมอ้าว หน้าประกบกัน โอ้ฟริตเซอร์ หน้าประกบกันนะครับ แล ไม่ได้ครับ เป็นเบจิต้าครับแล้วก็ เบจิต้า แล้วก็ฟิเซอร์โอเค ถือว่าโอถือว่าโอ ขอเก็บหน่อยเปิดอีกแพ็คหนึ่งเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มาครับเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ ตอนนี้เป็นแพ็คที่2นะครับ หลังจากที่แพ็คแรก แพ็คนี้ก็จะเป็นตัว S นะครับตัว S ทั้งหมดเลย นะเดี๋ยวพี่ชินจะแกะให้ดูครับ นะครับอ๋อนี่ ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ T20 นะครับเดี๋ยวพี่ชินจะเปิดตัวนี้ก่อนเลย ไม่ต้องลุ้นยาก นอกนั้นก็จะเป็นตัว S20 ตัวนี้เป็น T20 นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเล่นห่อนี้ก่อนเลย ลองดูเฉยๆครับไม่ใช่อะไร เพราะว่า2แพ็คอุ้ยทำไมมันดูแบบแข็งๆจัง <laughs> เอาอีกแล้วครับปลอบใจตัวเองแล้ว ดูแข็งๆอีกแล้ว เอาใจช่วยหน่อยขอพรจากเทพเจ้ามังกรก่อน ว่าแต่เทพเจ้ามังกรอยู่ไหนเอ่ยไม่มีนะครับขอพรจากทั้งกับเซลล์กับฟิเซอร์นะครับมาครับดูหน้าประกบกันหรือเปล่า หน้าประกบกันหรือเปล่าอุ๊บอุ๊บ ซองแข็งๆ ลุ้นในซองสิหน้าไม่ประกบกันนะครับไม่ประกบกันครับไม่ประกบกันนะครับ เฮ้ยแต่ว่าทำไมลายมันดูแบบ อันนี้ครับ ชวบอ้าวบลูมามาอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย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 ทุกคน วิบวับวิบวับ อุ้ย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 วิบวับครับวิบวับครับ เอาละครับ เฮ้ยทำไมเหมือนตัวนี้จังเลย ทำไมเหมือนกันเลย สีเหมือนกันเลย เอาละครับ สีเหมือนกันเลย อุ้ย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 อะไร เทพเจ้ามังกรเย้ เย้ เอาละเว้ยเอาละครับเอาแล้วเอาแล้วได้เทพเจ้ามังกรแล้ว โอ้โห พี่ชินน่ะตามหาตั้งนานนะครับเทพเจ้ามังกรน่ะ เอาแล้วครับได้แล้วได้แล้ว <laughs> ดีใจดีใจจังมือสั่นจะร้องกรี๊ดเดี๋ยวร้องกรี๊ด <laughs> เอาได้เทพเจ้ามังกรแล้วถือว่า ตัวทีนะครับทุกคนในแพ็คนี้ออกไปแล้วนะครับ อยู่ใน โกคูนะครับโงกุล เทพเจ้ามังกรมาแล้วมาแล้วตบมือตบมือ โอ้โห ในแพ็คหนึ่งอาจจะมีแล2ใบก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับ ไม่มีอะไร ที่จะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตอนนี้บริษัทเขาปล่อยของนะครับไม่สับขาหลอกแล้ว <laughs> มือสั่นไม่ใช่อะไร <laughs> ดีใจขนาดนั้นเลยดีใจอะไรเบอร์นั้นใช่ไหม คือ <coughs> สายการการผลิตอ่ะเขาจะปิดแล้วนะครับเขาจะปิดสิ้นเดือนนี้มันก็เลยทำให้ หลายๆคนที่ตามหากันอ่ะ ต้องรีบแล้วนะครับต้องรีบซื้อแล้วบางคนก็ซื้อไม่ทันบางคนก็จองไม่ทันบางคนก็ออนไลน์ไม่ทันนะครับ บางคนก็ไปซื้อในเซเว่นก็ไม่มี มันก็เลยทำให้ สนุกไปอีกแบบนึงเฮ้ยหน้าชนกันหน้าประกบกันมา ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ เอา มาครับ มันไม่แน่อะไรทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดอ๋อเป็นโงกุลครับ โงกุลครับ เดี๋ยวนะครับหุ้ยเหมือนจะแลไม่ใช่นะครับ แก๊งชาวไซย่าครับ อ่ะไม่เป็นไร ได้เทพเจ้ามังกรมาแล้วผมโอเคแล้วพี่ชินโอเคแล้ว โกคูเหรอ โกคูไว้สุดท้ายดีกว่าเพราะว่าโกคูนี่ชอบให้โชคพี่ชินนะครับ มา เทพเจ้ามังกรขอพรหน่อย <laughs> มาครับมาครับ ขอละขอละ ที่จริงแล้วจับข้างหลังก็รู้นะ เฮ้ยหน้าประกบกันอีกแล้ว หน้าประกบกันครับทุกคนตัวนี้เป็นรหัส S10 S20 นะครับ หน้าประกบกันครับ ไม่แลนะครับ ไม่แลนะครับ ตัวนี้เป็นเบจิต้า ชึบ แลมาไม่นะครับ ลุ้นยากอยู่นะครับเพราะว่า มันออกไปแล้วก็ลุ้นยากอยู่เดี๋ยวโกคูสุดท้าย เดี๋ยวเอาเป็นคูรูลินก่อนครับ เอาละครับ เอาละครับขอ SR สักใบเถิด พ่อเอ๋ย SR สักใบเถิด ลุ้นเงาโอ้ยหน้าประกบกันว่ะ ประกบกันนะทุกคน หน้าประกบกันนะ อึ๊บอึ๊บโอ้ยไม่มี อันนี้เลยไม่มีหวังเลยโอ้ เดนเด้แล้วก็ พิโกโลนะปะนะครับอ่ะ เทพเจ้าโอ้ขอเป็นเบจิต้าก่อนแล้วกัน ขอละครับขอละครับขอแลสักสองใบอยากได้ SR มากเลย หน้าประกบกันไหม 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 โอ้ยหน้าประกบกันทุกคน แต่ก็ใช่ว่าจะได้เสมอไปนะครับหน้าประกบกัน สีออกเทาๆสี โอ้เป็นซาบอนครับ โอ้ โอเคครับ เทพเจ้ามังกรเทพเจ้ามังกร เทพเจ้ามังกร เฮ้ยโอ้หน้าประกบกันอีกแล้วครับ หน้าประกบกัน เกลือครับ ซาบอนอีกแล้วซ้ำ ยำช้า มาครับมาครับขอให้ได้ R อีกขอให้ได้ R อีกขอให้ได้ซ้ำอีกว่ายังไง โอ้หน้าประกบกันเหมือนเดิม หน้าประกบกันเหมือนเดิม รูปข้างหลังก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ครับ มา ทีนี้ก็เป็นโกคู โกคูให้โชคพี่ชินโกคูให้โชคพี่ชินอีกแล้ว โอเค มือสั่นมือสั่น โอ้อยากได้ SR มากเลยทุกคน คือ โกคูมา อ้าวหน้าประกบกันอีกแล้ว เป็นเนล ขอ SR มา ไม่ได้ครับ เป็นฟิสเซอร์ร่างที่ 3 หรือเปล่า ยังเหลืออีก 2 แพ็คนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้น SR หรือว่า SSR เนี่ย ดีกว่านะ วันนี้พี่ชินเหนื่อยละ <laughs> โอ้ยถือว่าโอเคละ ผลประกอบการวันนี้ แต่ว่ายังแอบ เสียใจนิดๆ เพราะว่า มันไม่ใช่ SR ถ้าเป็น SR ทั้ง2ใบเนี่ย2แพ็คเนี้ยคือแบบ เป็นอะไรก็ได้ใช่ไหม2แพ็คนี้คือเป็นอะไรก็ได้ ไม่มีปัญหา แต่ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ได้ใบที่แบบคนเขาต้องการเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ EP 2 ต่อไป EP ต่อไปเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ ผลประกอบการถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ไม่ขี้เหร่นะโอเคขอบคุณครับที่ติดตามชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ วันนี้พี่ชินไปแล้วนะครับ สีเหมือนมังกรเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย